เอาละครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน เข้าสู่เกม Sausage Man กับช่อง TzTV ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับเอาละว่าแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดมาก ดูชุดซะก่อนนี่ ฮ่าฮ่า อ้วนกลมอ้วนกลมซิปเบลเลอร์เลยแต่ก็แว่นอีก ตั้งแต่เขาอัพ patch ใหม่มาเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลย มีตะเกียงด้วยดูสิ มามาเป็นอลาดินนี่แน่ นั่งกันไหมเออไม่เห็นเป็นไรเลย Sausage Man โอ้มาถึงนี่โดดลงเลย เราแยกได้ไหม แยกเลยครับช้ากว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันเขา เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอ้ก่อนเพียบเลย ไม่มีปืนกลเลยเหรอวะ หืมมีแต่ปืนสั้น ให้ของขวัญอยู่ข้างบนเหรอ อะไรอะ อะไรอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นแน่นะแน่แน่ เห็นนะเห็นนะ ยังมีคนแน่เลย หมวกมาปืนมา เสื้อเกราะ เก็บเสียง เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนเยอะเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้ปืนคนเลย ว้าย <laughs> อุ้ย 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 โอ้ยค้างค้าง แม่งเอ้ย หนีออกมาได้หนีออกมาได้ ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง หืมหืมมันโดนแล้วโดนแล้วเราโดนแล้วเราโดนแล้ว โอ้เพียบเลย ไปแล้วกู <laughs> ไม่อยู่ครับขอหนีก่อนเยอะเกินโอ้ยปืนก็ไม่มีอ่ะ ดูดิวิ่งไล่กัน อย่าเพิ่งมา ไม่มีปืนกดเลยโอ้ย ยังไม่ได้ปืนกลเลย มีปืนตรงนั้นอะเราออกไม่ได้ ไปละมาทางนี้ก็ไปทางนี้แหละครับ ไม่ได้กินพี่หรอกน้องบอกเลย โอ้ข้างล่างใส่กันนัว หาพี่เหรอ หาพี่เลยน้อง ไม่ได้กินพี่หรอกบอกเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโดนแล้ว โดนแล้วเราโดนแล้วโดนแล้วเตรียมตัวไป ไม่อยู่หรอก <laughs> เอาเอาอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิ ไปจ้ะ ไปจ้ะวงดันก็มา วงก็ดันมาปืนก็ไม่มี อ่ะจะอยู่รอดยังไงเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย วงบีบวงบีบ ดูสิทีมเราไปไหนหมดเนี่ย อืมยังรอดอยู่นะจ๊ะ บอกเลยพี่ไม่ธรรมดา ทีมอยู่ข้างหน้า ข้างหลังก็ฆ่าไม่ได้โอ้โหยขอปืนหน่อยเอาออกมาแล้วมาแล้ว ปืนเพียบเลย อื้อหือมามาปืนมาหน่อย ปืนมาแล้วปืนมาแล้วปืนมาแล้ว มาข้างหลังถ้าใครจะมาก็มา จะบวกให้ อ้าวมานั่นแล้วมานั่นแล้วเมื่อกี้ไม่มีปืนกลเฉยๆหรอกนะ พี่มาแล้วน้อง บัง มายัง มายังมายังนี่หัวไหมหัวไหม headshot ไหม โหไม่ธรรมดาข้างหลังจะมาเลยเดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนปืน เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก ลูกหมดลูกหมดลูกหมด มีใครจะมาอีกไหม เกรงเหลือเกินตอนนี้ อ๋อมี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  มีใครมาครับแถวนี้อ้าวไม่ใช่ วงบีบ มีไหมมีอีกไหม ถ้าไม่มีวิ่งแล้วนะ วิ่งนะจ๊ะ โอเค ของก็มาปืนก็แรงอ๋ออ๋อเลยเขต ใครจะมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ วิ่งบุเอ้ยนั่นไง เดี๋ยวนะ แต่เหมือนจะมีใครมาแถวๆนี้ ฮันแน่ไปแวบแวบแวบ โอ้อยู่ไหนเนี่ย นี่ นี่ไงยืนส่องเราซะขนาดนี้นี่ยิงล้มไปเลย ตามสบายครับแต่ว่าวงบีบอีกแล้ว เตรียมตัว บิน อืม เอ้าแล้วทำไมไม่กิ้งล่ะ โถต้องยกมือให้ กดใหม่อีกทีอ๋อ โถอยู่รอดได้ไงดูสิ ปืนกลไม่มียิงพี่ไม่ตายหรอกน้อง โอ้ย อื้อหือแล้วเขาบินข้ามไปฝั่งนู้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อือหือนิดเดียวล่วง เรียบร้อยดี ฮ่าฮ่า เจอกัน